นี่เหมือนจะเป็นเอ่อหน้างาน บ้านเพิ่นเลยนี่คนโคตร เนี่ย สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจัน อ่ะมื้อนี้ผมมีอย่างหลายบ่าวจันจะพาทุกคนไปเปิดหูเปิดตา เพราะว่าอ่า มื้ออื่นจะเป็นมื้อหยุดของบ่าวจันเนาะอ่ามื้อนี้เป็น อ่ามื้อที่บ่าวจันได้คลิปนี้เป็นอ่าตอนแรกวันเสาร์เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวจันจะพาทุกคนไป อ่าเที่ยวงานวัดทุกคนเนี่ยอ่า อ่ารายละเอียดบ่าวจันก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยว อ่าจะนั่งรถโดยสารไปแล้วก็บ่าวจันมีงบงบไปเที่ยวแค่หนึ่งร้อยบาทเนาะทุกคนเนาะก็ตีเป็นเงินลาวก็ประมาณ อ่า เท่าไหร่เนาะหกสิบ หกสิบถึงหกสิบห้าพันกีบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าบ่าวจันจะกินอย่างแน่ๆหรือว่าการเดินทางจะเป็นแนวใดค่ารถค่าล่างสิแพงหรือบ่เนาะทุกคนเนาะไปไปติดตามรับชมนำกันเลย ไปครับน้องทรายเนาะสองหนุ่มแบดบอย อ่าตอนนี้เราขึ้นรถแล้วเนาะ ก็ค่ารถอ่าแต่นี่ไปฮอดอ่าปากน้ำหรือว่าฮอดงานก็สิบบาทนะทุกคนเนาะ มาสองคนก็จ่ายไปสามบาทหรือว่ายี่สิบบาทนั่นเอง โอ้ความเจริญศรีวิไลนะทุกคนนะ โอ้ บิ๊กซี เป็นห้างขาย เครื่องบริโภคอุปโภค ตึกราคาสัน สูงตั้งสง่านะทุกคนนะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรนะนั่งรถนี่มากับประมาณอ่าสี่สิบนาทีแล้วเกือบชั่วโมงเลยเนาะกับบวกรถติดแน่ เดาว่าน่าจะเป็น ทางข้างหน้าเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว อ่ารอรถเข้าจอดก่อน แหละจ้ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ลงมาห่อแล้วเนาะ เดี๋ยว ส่องหาไอ้ จุดที่ว่าบอนเป็นงานมันอยู่ใส่นะทุกคนนะ อุ้ยข้ามถนนเสียวๆรถโคตรติดโคตรเยอะ ว้า คนแม่งอย่างแน่นเลยว่ะ
อย่างแรกซื้อน้ำกินก่อนก่อน
หนาวเหนียว
เงียบไปแล้ว
เรามาถึงงานไปที่เรียบร้อยแล้วอ๋อวัดอยู่โน่น เอา ว้าว น่ากินน่ากินข้างหน้า ซื้อน้ำมาซื้อไหมเออเออ อะไรวะ <laughs> โอ้ถ้าขึ้นข้างบนในวิวดีน่าจะดี คนย่างนะเห็นปะ โอ้ คนอย่างแน่น คนเยอะ คนโคตรเยอะ อ๋อสุดยอดเลยทุกคน เหนื่อย คนเยอะคนหลายนะทุกคนเนาะอึดอัดบ่จันบ่จักสิกินอย่างเลย ความหิวหายไปเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันอึดอัดเนาะแทบจะหายใจบ่ออกเลยนะ นี่ก็เข้ามา ในวัดเนาะในบริเวณวัด อู้แนมไปไก่เห็นบ้านผีสิงเนาะ ภาพบริษัทใดหรือว่าเห็นติดคนหลายอะไรก็ขออภัยนะทุกคนนะ มีปลาโป่งด้วยเนี่ย
ต่อนะต่อรางวัลใหญ่จ้า อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองคุณน้องจ๋านั่งเลยค่ะ
มาให้มันไม่ติด
น้องยาดมจ๋านั่งก่อนจ้ะน้องยาดม
ลูกการ์ตูนหนู ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้ได้จ้า
รอบนี้เราแจกรางวัลใหญ่สี่ใบ
ดอกละตัวตัวละดอก
หมายเลขสิบห้าก็ยังเงียบไปจะต่อพี่ก็คอยเลยกันขอให้โชคดีหมายเลขต่อไปเลขขยับขยี้ขึ้นมาเบอร์สองเบอร์สองหลักเดียวตัวเดียวหมายเลขสองสองแล้วก็บิงโก
นี่เป็น
หยดที่หมายเลขสองตัวสอบที่เหลือยังไม่เรียนสอบเดียวนะ
นี่คือเกม บิงโก
แนวทะแยงนะพี่ดูที่ scoreboard ด้วยนะสองเก้าอ่าไม่เห็นเลยสองเก้าสิบห้าเหรอ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบสามค่ะสองเก้าสิบห้ายี่สิบสามถูกต้องอ่ะพี่คนเดียวเนาะ คนเดียวเลือกเลยรางวัลใหญ่ค่ะ รางวัลใหญ่เลย
โอ้ บ้านตีเต็ง โอ้ขึ้นมา ทางเทิงนี้มันจะเป็นแม่น้ำนะทุกคนเนาะ อันนี้ผมแน่ใจว่าเป็นอะไร สายน้ำหรือเป็นน้ำทะเลนะทุกคนเนาะ โอ้โหเรือนี่เนาะไม่บอก น่าจะเป็นเรือนะหรือว่าเป็นฝั่งที่เขา หรือว่าเป็นพระธาตุเจดีย์
มันมันต้องมันต้องมีเรือข้ามไป
เขาขี่เรือไปที่
ฝั่งนู้น
ไปฝั่งนั้นที่ นี่
ไปบ่
โอ้คิวยาวเลย โอ้คิวยาวเลยเขาน่าจะ อ่ารอเรือไปฝั่งโน้นเนาะ ถ้าเรือไปฝั่งโน้นเนาะประจันกับบ่าวลาวไทยปนกันแน่เนาะทุกคนเนาะ
ไม่ไหวไม่ไหว พอเจ้าจี
เอ่อที่เห็นนั้นน่าจะเป็นพระธาตุเนาะทุกคนเนาะใกล้ๆพูนเนาะแสง ไม่แน่ใจคือกัน นี่ผู้คนก็หลั่งไหลมาแล้วก็หลั่งไหลรอที่จะ อ่าขึ้นเรือต่อไปเนาะ นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยเนาะ ที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะทุกคนเนาะ เก็บภาพบรรยากาศถือว่ามาเป็นความทรงจำนะ
ถ้าซื้อไปน้อยนะเดี๋ยวจะเสียดายนะคะถ้าบ้านอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ขับรถกลับมาซื้อใหม่ได้
นี่ซื้อน้ำ
อร่อยมากค่ะเนื้อก็นุ่มนะคะแล้วก็ได้กลิ่นถึงเครื่องเลยอ่ะ
แก้วเท่าไหร่วะ
เขาหมักซอสหมักเครื่องปรุงเครื่องเทศสมุนไพรจนถึงเนื้อในของตัวนกย่างไฟร้อนๆให้มันหอมกรุ่นย่างกันเหลือง
อู้นี่ นก หมุนติ้วๆเลย สามตัวร้อย
นะคะน่าทานจริงๆค่ะ
ตัวละสามสิบบาท
หอมเกรียมกระเทียมพริกไทยเครื่องสมุนไพรครบสูตรราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดตัวใหญ่ๆขายไม่แพงค่ะ
นี่ร้านน้ำมะพร้าวนะ ปั่นก็ได้ไม่ปั่นก็ได้ ก็เดิมตังไป แล้ว
เดินเลยนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาได้ยินได้ยินเสียงได้กลิ่นนะคะ เดินตามกลิ่นมาเลยค่ะอุ้ยหอมอะไรนักหนาเนี่ยนะคะหอมจนต้องแอบกลืนน้ำลายค่ะ และยิ่งได้ทานแล้วจะติดใจค่ะ ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยย่างกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลย เนื้อนุ่ม
เลือกเอาไหมฮ้อนเฮา
อ๋อเดี๋ยวหากินปลาหมึกก่อนเนาะอยากกินปลาหมึก อยู่ไหมเนี่ย ไม้ละสิบบาท เอานี่ครับสองไม้ ขายไหมครับสองไม้ จะพอกินป่ะ นี่นะเอ่อสั่งแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอามาย่างตรงนี้นะทุกคนนะ ว้า หอมมากปลาหมึกเนาะ อาจารย์ชอบกินด้วย มาเริ่มต้นไม้สิบบาทมีปลาหมึกไข่ยี่สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบห้า ร้านอะไรครับ ครับผมครับนี่อ่ะ โกได้มาหนึ่งอัน หนึ่งอย่าง โอ้ของขายหลายหลายนะทุกคนเนาะ เยอะแยะนี่เป็นร้านรองเท้า ร้านแนวกินก็หลายแนวกินเนาะแต่บอก คนจะหลายกว่าเนาะ แล้วก็มีน้องๆที่ว่านักเรียนนะมาเปิดหมวกทุกคนร้องเพลงกีตาร์ตัวหนึ่งแล้วก็ร้องสดเลยไม่มีอุปกรณ์เพิ่ม ยอดยอด เยอะกิจกรรมปาโป่ง ใช่สัตว์ปะ ดอกอันนี้สัตว์ยากดอก อันนี้เป็นดอกแต่ง เท่าไหร่ปะ สามลูกยี่เหรอ เท่าไหร่ปะ
ปลาไหม
เท่าไหร่ครับ
มันดอกละยี่สิบบาทสามดอกห้าสิบเจ็ดดอกร้อย
อ๋อ
มันมีรางวัลทุกดอกอยู่แล้วจ้ะ
ดอกละยี่สิบบาท
สองดอกสามสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอกมันมีรางวัล
โอ้ เอาเรื่องนะ
ให้เจ็ดดอก อ๋อสองชุดมันมันหกใช่ไหมมันสามสามดอกห้าสิบสองชุดหก
ยี่สิบ จะสิลองบ่ลองไหมไอ้จะถ่ายคลิปมา
ปลาไหมจ๊ะ
ไม่ครับผมครับ ปลาไม่แม่นครับ <laughs> อันนี้มันต้องใช้เทคนิคนะ ต้องใช้เทคนิคในการ อ่าปาแน่นอนนึงเนาะถ้าผมมีความสามารถก็คือ ปามั่วๆถามว่าแตกว่าก็มีโอกาสแตกอยู่แต่ว่ามันสิโอกาสที่จะบ่แตกน่าจะหลายกว่านะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นดอกที่ว่า แต่งมานะนี่เห็นไหม แม่ค้าคนงามเพิ่นป่ายังบ่แตกเลยนะ <laughs> แม่ค้าโซโซให้เห็นเลย นี่ไอ้หนุ่มสุดยอด อ่ะเดี๋ยว หมอจันจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งวิว บรรยากาศที่มุมสูงนะ จะเป็นอะไร บอกเลย คนโคตรเยอะ คนโคตรหลายเลยเดี๋ยวตอนนี้ว่าจันจะ อ่า กลับแล้วทุกคนเลยหาทางกลับก่อน คนหลายเนาะแน่นอึดอัดเพราะว่า อ่ามันเป็นงานใหญ่นะ ก็ ใช้เงินอ่าบ่ฮอดร้อยบาทครับทุกคน หมดไปแค่ประมาณสี่สิบบาทเองเนาะ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวจะหาซื้ออ่าของกินกลับห้องไปเองเนาะทุกคนนะ ตอนนี้บ่าวจันอ่าอยู่เทิงอ่ะ มันเป็นคล้ายๆแบบสะพานลอยนะทุกคนเนาะ เอ๊นี่วิว อย่างสวย อ่า ข้างอ่าข้างเทิงนี่ก็ถือว่าคนบ่หลายเพราะว่ามันเป็นแค่อ่า ทางที่ให้ย่างเดินซื่อๆเนาะแต่ข้างล่างมันจะมีของขาย นี่ถือว่าเป็นงานที่ว่าใหญ่ ถือว่าโอ้ใหญ่ที่สุดเนาะอยู่บ้านเฮายังบ่เคยเห็นงานที่ใหญ่ปานนี้จักเทื่อ อ่าสิเทียบแบบงานระดับแขวงบ้านเฮาก็ยังอาจจะ อาจจะยังบ่เทียบ บ้านเพิ่นเลยนี่คน โคตรเยอะโคตรแน่น เนี่ยเดิน ไปแบบเบียดกันเลยทุกคนเนี่ย แต่ก็ แต่ก็สนุกดีนะม่วนดีสำหรับคนที่อ่ามักเที่ยวงานวัดงานอ่าเทศกาลต่างๆนะทุกคนเนาะ เหนื่อย เหนื่อยมาก เอาเพราะว่าบ่จะ เฮ็ดงานก็เชื่อว่าเมื่อยว่าเมื่อยเนาะเมื่อยอยู่ ว้าว นี่อันนี้จะเป็นถนน เดี๋ยวบ่จัดจะหารถกลับแล้วผมว่าจะมีรถกลับหรือเปล่านะ อ๋อคน คนแบบให้ความสนใจหลายแล้วทุกคนเนาะส่วนหลายก็จะเป็นอ่า คนบ้านเฮาแหละคนลาวก็หลาย คนเขมรคนพม่าก็มีเนาะคนไทยก็ส่วนหลายจะเป็นต่างชาติหลายกว่า อ่าทุกคนไอ้โซนนี้จะเป็นโซนในการละเล่นเนาะ ว่าหวาดเสียวเป็นอ่าเหมือนชิงช้าม้าหมุนแล้วก็นู่นมีโยก อ่า มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ เล่นได้เลยนะ อ๋อมุมนี้สว่างตาแล้วก็ คือว่าสวยงามนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะมาใช้เงินให้ครบหนึ่งร้อย มาละสิบบาทใช่ไหมครับ พี่ดาวมาสิบห้าครับ อ่า อะไรอีกวะ อ๋อไอ้นี่ด้วย จ่ายรวมใช่ไหม นี่ครับพี่ มีคิวไหมเนี่ย พี่เอานี่ห่อหนึ่งครับ ห่อหนึ่ง เท่าไหร่นะ เดี๋ยวกลับแล้ว มาทุกคนตอนนี้บ่าวจัน โอ้โห โอ้โคตรฮ้อนโคตรเมื่อยเลยทุกคนตอนนี้บ่าวจันก็กลับมาแล้วฮอดอ่า ซอยกลับเข้าที่พักแล้วทุกคนเลย ก็ ก็มี <laughs> ของกินลิ้นทั่วไปเลยเนาะเพราะว่า อ่าช่วงนี้มันช่วงอ่าปลายเดือนทุกคนเลยบ่าวจันบ่มีเงินหลาย มีเงินงบแค่จำจำกัดเนาะก็อยากไปเที่ยวไปส้มไปเปิดอ่าหูเปิดตาไปเบิ่งบรรยากาศอ่างานวัดบ้านเพิ่นว่าเป็นจั่งใดนะทุกคนเนาะไปก็ถือว่าโอ้สุดยอดเลยคนแบบ คุบคั่งหนาแน่น ย่างแบบเบียดกันไปเลยทุกคนเลย ก็เป็นภาพบรรยากาศแปลกใหม่ในการไป อ่าเที่ยวส้มของบ่าวจันนะทุกคนเนาะก็มันอาจจะ อ่าบ่ได้สาระหรือว่าบ่ได้คอนเทนต์หยังหลายเนาะเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะอึดอัดเนาะถ่ายยากบ่าวจันก็ อ่าอิงใส่แบบคนหลายอิหยังก็ ลำบากแหน่น้อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะมาสรุปให้ฟังว่าบ่าวจันใช้เงินไป อ่าทั้งหมดจักบาทเนาะมื้อนี้เนาะในการไป เอ่อ เที่ยวก็ว่าไปเที่ยวก็ว่าแม่นเนาะ ก็บ่าวจัน อ่านั่งรถเนาะนั่งรถไปกลับซาวบาท อ่าบ่าวจันซื้อน้ำขวดหนึ่งสิบบาท อ่าเป็นสามสิบเนาะแล้วก็ซื้อ อ่าปลาหมึกอีกซาวบาท เป็นห้าสิบแล้วก็ซื้อไอ้ฮอทดอกนี่เนาะกลับมากิน อ่าที่ห้องก็อีก อ่าสี่สิบบาท ก็เป็นเก้าสิบแล้วก็มีอ่านี่ อันนี้น่าจะเป็นผัดหมี่เนาะอีก ซาวบาท ก็ รวม ร้อยสิบบาทอ๋อบ่าวจันใช้เงินหาเกินงบเนาะทุกคนเนาะเกินมาสิบบาทเนาะทุกคนเออ อ่ะเป็นจั่งใดก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆของบ่าวจันนี่ได้ อ่ามีโอกาสเติบโตนำเขาแหน่เนาะก็บ่มีเวลาคือบ่าวจันเคยเว้าในที่ผ่านมาเนาะบ่ค่อยมีเวลาที่จะ อ่าอัดคลิปไปถ่ายคลิปเนาะบ่ค่อยจะมีเวลาเลยเพราะว่างานที่เราเฮ็ดน่ะมันค่อนข้างจะเลิกค่ำแล้วก็เมื่อยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวบ่าวจันจะ อ่าอัดคลิป อ่าหนึ่งวัน พักของบ่าวจันเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ถ้าใครสนใจอยากรู้หยังก็ คอมเมนต์เข้ามาทักทายบ่าวจันได้เนาะ บ่าวจันมีเวลาบ่าวจันก็สิเฮ็ด คลิปให้ทุกคนได้รับชมเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ๊ายบาย